สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุกูสุคนนะครับผมพอๆกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับผม มื้อนี้ก็ เป็นวันที่สิบสองนะครับเนาะเป็นวันแม่ วันพระพันปีหลวงนะครับเนาะก็ กราบสวัสดีพี่น้องสุกูสุคนทางไกลทางไกลครับผมก็ มื้อนี้ อ่า เป็นมือไลฟ์สด ครั้งที่หกสิบสี่นะครับเนาะเป็นมือไลฟ์สดครั้งที่หกสิบสี่ ก็อ่า อยู่ร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดเมื่อคืนนี่ก็ได้รับเชิญอยู่ไอ้ ขอนแก่นนะครับเนาะไปรับเชิญอยู่ขอนแก่นก็ เอ่อ พอจากเสร็จจากงานก็ อย่างที่ทราบข่าวก็คือบอสนาริตาเพิ่นก็ อ่าไข้ขึ้นเนาะครับไข้ขึ้นแล้วก็มีติดเชื้อจักหน่อย ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลยโสเนาะครับเนาะ ก็บอสเพิ่นก็เลิกงานจากรับเชิญมาแล้วเพิ่นก็ไปแวะ แวะหาแล้วก็ไปเฝ้าเนาะครับเนาะแต่เมื่อคืนนี่แหละก็อย่างที่ได้เห็นคลิปกันแหละเนาะครับเนาะ อาการตอนนี้ก็ถือว่า ไข้ไข้ขึ้นกว่าเก่าก็แต่เบิ่งมื้อนี้เนาะครับเนาะว่า ถ้าบ่มีไข้บ่มีอ่า อ่าติดเชื้อหยังอีกก็ อาจจะกลับบ้านได้เนาะครับเนาะ ก็จั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องกับทุกกำลังใจเนาะครับเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็เสร็จจาก อ่าน่าจะบ่ายๆเพราะมันบ่ไกลนะพี่น้องเนาะก็สิได้ไป อ่าทำการแสดงนะครับทีมงานเรามื้อนี้อยู่ร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดครับผมตอนนี้ทีมงานก็ได้เตรียม เตรียมของขึ้นรถแล้วเนาะครับพวกเอ่อชุดพวกหยังตอนนี้ก็เตรียมของขึ้นรถแล้ว ก็ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับผมพี่น้องฟ้าวเข้าไป ซื้อนะครับผมรอบหกสิบสี่นะครับเนาะรอบหกสิบสี่ก็อีกบ่กี่รอบแล้วนะครับอีกบ่กี่รอบสำหรับเดือนนี้ก็สิทำการหยุดปิดวงแล้วก็อ่าฟอร์มวงนะครับเนาะเพื่อที่จะเปิดฤดูกาลใหม่ ก็ ฉากพร้อมครับฉากพร้อมตอนนี้ก็ไอ้ทีมงานเพิ่นเฮ็ดฉากเพิ่นก็ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดฉากอยู่เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งยามจักหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็ไปได้หลายเติบแล้วนะครับเพิ่นก็คอยเพิ่นเฮ็ดสามคนครับอยู่สามคนแต่ว่า อ่า คือมันหลายองค์ประกอบนะครับมันหลายขั้นตอน ก็ค่อยๆเฮ็ดไปถึง ฟ้าฝนห่าลางเที่ยเนี่ยฝนตกมันก็บ่เป็นตาเฮ็ดเนาะครับเนาะมัน ฝนมันผาเข้ามันเฮ็ดให้ของเปียก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะก็เลย อ่าเข้ามาเบิ่งอันนี้ครับ ตอนเช้าๆก่อนก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งครับผู้ใดที่สั่งกระเป๋ามาแล้วเนาะครับกระเป๋ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวสิจัดส่งนะครับมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวได้ที่อยู่ก็สิจัดส่งเพราะว่าอ่ามันเป็น pre-order นะครับเนาะของก็กำลังสิมาเดี๋ยวจั่งใดก็สิทำการจัดส่งนะครับใจเย็นเด้อครับผู้ใดที่สั่งจองเข้ามาเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันนี้พี่น้องอยู่คาเฟ่ เดี๋ยวมาพามาเบิ่งไฟกันครับ พี่น้องเห็นหยังบ่นี่ในตา ยามมื้อคืนจั่งซี้
เปิดหมดทุกหลอดมันถึงออกไป
ฮะ
เปิดหมดทุกสวิตช์เลย
มันจะได้ออกฮะ
ข้างในมันออก เต็มเลย
อันนี้ก็มาติดตั้งเมื่อวานนี่นะครับเป็นแอร์แอร์แขวนแอร์ใหญ่นะครับแอร์โรงงาน แบบอ่าศูนย์อาหารใหญ่ๆร้านอาหารใหญ่ๆนะครับพี่น้อง เมื่อวานเพิ่นก็มาติดตั้งนะครับ ติดตั้งกะ นี่คอยมัน ถังบักใหญ่พี่น้องนี่ถังบักใหญ่ ว่ามาติดตั้งกะ <coughs> บ่ฮู้ว่าใส่ได้ไป ก็ มุมนี้ไฟนาริตะ สวยปะสวย งามขนาด แต่ว่าเบิ่งยามมื้อคืนจั่งสิงามกว่านี้พี่น้องนี่ เป็นป้ายป้ายไฟนาริตะเนาะครับเนาะ นาริตะไลท์ ยามมื้อคืนจั่งสิงามครับพี่น้อง โลโก้แบรนด์ นาริตะนะครับเนาะแล้วก็ไฟ แล้วก็ภาพโปสเตอร์นี่ก็
โอ้น้ำแอร์
ใช่เหรอ
นี่ มันไม่ต่อท่อ ไม่จะมาหยดลงอย่างนี้ นี่
มันมายังไงเขาเปิดรองเมื่อวานเนี่ย
อืม
โอ้นี่เขาเปิดใส่ไว้เนี่ยเหรอ
ใช่ มันหยดลงเมื่อกี้นี่
ก็ยังไม่ได้เปิดนี่มันเอ็นไปไม่เอ็นไปฝั่งนู้นยังไง แต่มันเอียงๆหน่อยนะเขาปรับระดับยังไม่ได้มั้ง
อืม
ไปนะครับไป หลัง บาร์นะครับหลังบาร์ อืม
โอ้ยหอนทำกับข้าวได้เนาะ
ยัง อืมข้างบนมั้ง กินข้าวยังอ่ะ
กินแล้ว
ฮะ สวย นาริตะไล ยังเมื่อคืนยังสีงามครับพี่น้อง ยังเมื่อคืนยังสีงาม ก็ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับฝนตกทุกมื้อ ตกคอยตกแห้งครับแต่ว่าหั้งตกทุกมื้อ ก็ นี่นะครับพี่น้องก็ เป็น บรรยากาศนะครับบรรยากาศเขาเขียวแล้วครับเขาเริ่มเขียวแล้ว เขาเริ่มเขียวสร้างสร้างเพิ่นก็เฮ็ดห้องน้ำอยู่นะครับตอนนี้ เฮ็ดห้องน้ำอยู่ ต้นไม้ก็เริ่มซื่นแล้วครับต้นไม้ เริ่ม เริ่มสิเอ่อ เริ่มสิสดชื่นขึ้นแล้วนะครับเนาะ จากที่เราปลูกที่แรกมันก็ยังเฉาๆอยู่ ลงดินก็เริ่มตอนนี้เริ่มซื่นแล้ว เริ่มซื่นแล้ว เริ่มออกเขียวออกแบบมีความสดชื่นขึ้นแล้ว ต้นไม้ตอนนี้มันก็ทำความสะอาดอยู่นะครับ ปัดกวาด เดี๋ยวพาเบิ่งแอร์ลำใหญ่ แอร์ใหญ่ แอร์ใหญ่ แอร์ใหญ่ๆ ต้นพุดเนาะครับเนาะ อีกกี่วันอีกไม่กี่วันก็เปิดแล้วนี่ ทำพิธีขึ้นอ่ะ สิบเก้าไม่ใช่เหรอ สิบ
ว่าจะเปิดวันที่เท่าไหร่
สิบเก้าขึ้นหอพัก
วันนี้ก็วันที่สิบสอง
เออ อีกกี่วันนะ
เหลืออีกเจ็ด
เออ สิบเก้าเลย สิบเก้าเห็นเขาบอกว่า
เก้าไม่ใช่เหลือเหลือเหลืออีกหลายวัน
อืม โอ้ย อย่าว่าแป๊บเดียว แป๊บเดียวไปไปแป๊บ อืม กะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแอร์นะครับ แอร์ใหญ่ แอร์ใหญ่สองตัว ห้องนี้นะครับเนาะ ห้องคาเฟ่เขาก็ปลูกต้นไม้หลาย หลายเติบแล้วครับ ต้นไม้ก็เริ่มซื่นเริ่มมีสีสัน เดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำจักหน่อยนะ เบิ่งห้องน้ำจักหน่อย ห้องอาบตัวนี่ โอ้ อาบได้แล้วตัวนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องอาบ ก๊อกก๊อกก๊อก อันนี้เป็นอ่างล้าง อ่างล้าง อืม อันนี้เป็นอ่างล้างนะ อันนี้ห้องอาบพร้อม เป็นห้องอาบพร้อมแล้วก็มีอ่างพร้อมในตัว อืม ห้องอาบอ่างสองห้อง ก็กว้างขวางครับ กว้างกว้างอยู่ อ่าง อ่างล้างมือ เรียบร้อยแล้ว ดอกไม้สั่งไฟงาม อ่า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดฉากก่อนนะครับเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งน้องๆไอ้ อ่า ขึ้นของเตรียมออกเดินทางบ่ายโมงนะครับเนาะ กะวันที่สิบเก้าครับ ขึ้น ขึ้น อ่า หอพัก หอพักใหม่ ก็ไล่ทำความสะอาดไล่เก็บรายละเอียดนะครับเนาะ ไปสิอยู่ห้องใดก็จองเอาเด้อ นักร้องนักดนตรี จองนำเจ้าของบ่ <laughs> โอเคครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นน้องๆกำลังเตรียมของกัน ก็กำลังเฮ็ดนะครับเนาะอุปกรณ์ ก็ กำลังขึ้น เอา สองคนนี่บอลบ่ดาว TikTok ดาว TikTok บนบ่สองคนนี่ ขนของขึ้นเตรียมทำการแสดงนะ โอ้ <laughs> เตรียมทำการแสดงขึ้นแล้วติอุ้ม อืม ไปจักมือก่อนนี่ไปสองมือไปมือเดียวไปกลับนี่บ่
ไปมือมือ
โอ้เพราะว่ามันร้อยเอ็ดนี่เนาะ
ร้อยเอ็ดแล้วก็มาปักมือนึง ไปปัก
อืม
ไปงานเดี๋ยวมันบุญน้ำผุนฟ้า
<laughs> ใครดอกบ่ไกลบ้านเฮา อืม ตอนนี้ก็เฮ็ดฉากนะครับเนาะ ฉาก ฉาก กะ คลิปนี้ก็พาเลาะเนาะครับพาเลาะพาเบิง อ่ามีหยังเพิ่มเติมแหน่เนาะครับเนาะมีหยังเพิ่มเติมแหน่ก็พาพี่น้อง อ่าชม กะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เด้อครับผมพี่น้องก็เอามาปรับปรุงก็อีกเรื่องนึงก็ขอโทษขออภัยอีกรอบนึงเนาะครับเนาะสำหรับอ่าช่วงตอนหางเทียแพนกล่องไว้โพดเนาะมันหลายตาแล้วก็เสียงเพลงดังเนาะครับเนาะก็อ่านทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็อ่าแนะนำเนาะครับเนาะ อ่าจังใดก็สิพยายามมา เฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะครับเนาะแล้วก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับอีกครั้งและ ผู้ใดบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนอนนาในเด้อครับผมกำลังใจ ให้อ่าได้เฮ็ด คลิปได้เฮ็ดหยังออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งดีๆนะครับเนาะจังใดก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ